สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเปิดกล่องของขวัญ จากแบรนด์ loccitane ค่ะ เรามาดูกันเลยว่าในนั้นมีอะไรบ้าง เรามาดูกล่องถัดไปนะคะ กล่องใหญ่เลย เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง มีทั้งลิปบาล์ม ครีม hand cream เจล hand cream มีหลายกลิ่นเลยค่ะ ตัวถัดไป นี่อะไรนะอ้อนี่ก็ hand cream เหมือนกันค่ะ มีหลายกลิ่นมากเลย แต่เซตนี้จัดมาว่า ไม่เกิน 20 ml สักตัวเลยค่ะ นี่สบู่ หอมมากเลยนะคะตัวนี้ นี่ก็จะเป็นเจลอาบน้ำค่ะ shower gel ตัวนี้จะเรียงจากวันที่นะคะ จากวันที่ 1 ถึง 24 ฉะนั้นแล้วทั้งหมดในเซตนี้จะมี 24 ชิ้นค่ะ อันนี้ก็ hand cream นี่ก็ hand cream ค่ะ สูตรอัลมอนด์ ตัวนี้หอมมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็น conditioner นะคะ ผลิตภัณฑ์ในเซตนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ Travel ค่ะ ขนาดเล็ก ขนาดทดลอง สูตรที่แนะนำที่สุดคืออัลมอนด์ค่ะ กลิ่นหอม ผิวนุ่ม ชุ่มชื่นด้วยค่ะ เซตนี้ยังเหมาะกับ การให้เป็นของขวัญ วันปีใหม่นี้ด้วยนะคะ มีทั้งสบู่ แชมพู เจลอาบน้ำ แฮนด์ครีม โลชั่นบำรุง แต่จัดมาในขนาดไม่เกิน 30 ml ค่ะ แฮนด์ครีม ดีมากๆเลยนะคะ มือนี่นุ่มเชีย หมดไปแล้ว เรามาดูอีกตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มี 4 กล่องนะคะ จัดเป็นสูตร แต่ละสูตรไม่เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ